สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซาลาเปาไส้หมูสับค่ะ มาดูขั้นตอนแรกเลยนะคะ นำนมไปอุ่นในไมโครเวฟไม่ต้องร้อนจัดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแล้วตามด้วยผงยีสต์ ทิ้งให้ยีสต์ทำงาน 5-10 นาที ต่อมาเรามาร่อนแป้งกันนะคะ แป้งที่เราตวงไว้ ร่อนแป้งให้หมดเลยนะคะ หลังจากร่อนเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำหลุมไว้ตรงกลางค่ะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยยีสต์ที่เราผสมไว้กับนมสดนะคะ ใส่ผงฟูตามลงไปค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมพอเข้ากันไม่เหลวมาก เราสามารถใช้มือในการนวดได้นะคะ ล้างทำความสะอาดมือให้สะอาดก่อนแล้วใช้มือนวดได้เลยค่ะ นวดให้แป้งเป็นเนื้อเนียนเข้ากันเลยนะคะ ใช้เวลาในการนวดประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่น้ำมันพืชกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชแล้วก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะ พอนวดได้ที่นะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 40 นาที โดยใช้ผ้ามาคลุมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งแห้งค่ะ ต่อมาเราจะมาหมักไส้หมูสับกันนะคะ เราจะใช้หมูสับแบบติดมันนะคะ ใส่พริกไทย น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรส นวดขยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน ต่อไปเราจะมาใส่ผักกันนะคะ จะใส่เห็ดหอม แครอท ต้นหอมที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ นวดไส้ทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จริงๆสามารถทำไว้ตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ จะได้หมักนานขึ้นรสชาติจะได้เข้มข้น หลังจากที่พักแป้งไว้จนครบกำหนดเวลานะคะ แป้งก็จะพองฟูขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลยนะคะ หลังจากนั้นมาชกไล่ลมออกนะคะ นำแป้งออกจากภาชนะนะคะ เพื่อเอามาแบ่งให้ได้สัดส่วนตามที่เราต้องการ เราจะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงนำมาตัดแบ่งให้ได้ 8 ชิ้น น้ำหนักประมาณ 45 กรัมต่อชิ้นนะคะ ส่วนแป้งอีกครึ่งนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ ให้ได้ 8 ชิ้น น้ำหนัก 45 กรัมต่อชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคลึงแป้งหรือว่าทำแป้งให้มัน เป็นก้อนกลมๆ โดยการปิดแป้งจากด้านบนลงล่างลงไปที่ตูดนะคะ แล้วก็ปั้นให้กลมๆ โรยแป้งนิดนึงค่ะ ไม่ให้ติดถาด หลังจากเราคลึงแป้งได้กลมแล้ว พักไว้ในภาชนะนะคะ หาผ้าคลุมไว้นะคะ แบ่งแป้งบางส่วนมาผสมสีอาหารตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนผสมสีอะไรบ้าง ผสมรอไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จะทำซาลาเปาเป็นรูปหมูนะคะ จะเป็นลูกใหญ่ๆ เราจะใช้แป้งทั้งหมด 3 ก้อนในการทำหมูนะคะ เราจะมาคลึงแป้งจากตรงกลางออกไปด้านข้างนะคะ โดยที่ด้านข้างจะบาง ตรงกลางจะเหลือไว้ให้หนาหน่อยเพื่อที่เราจะใส่ไส้นะคะ ต่อมาเรามาใส่ไส้กันนะคะ ไส้ในการทำหมูตัวนี้เราจะใช้ประมาณ 300 กรัมค่ะ จัดแต่งทรงนิดนึง หลังจากนั้นเราจะมาจับจีบห่อให้เป็นลูกกลมๆนะคะ ในวิธีการห่อก็จะดูเก้ๆกังๆหน่อยนะคะ เป็นการทำซาลาเปาครั้งแรกค่ะ จะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ หลังจากห่อเรียบร้อยนะคะ จัดทรงให้เป็นทรงกลมๆพอดีนะคะ เสร็จแล้วนำไปวางบนกระดาษไขค่ะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งหน้าตาของหมูกันนะคะ โดยเริ่มจากทำหู จมูก ตา และปากให้น้องหมูกันนะคะ ถ้าหากแป้งที่เรานำไปตกแต่งติดไม่ค่อยอยู่นะคะ เราสามารถใช้น้ำแตะนิดหน่อย เพื่อให้แป้งติดกันได้นะคะ ตกแต่งหน้าน้องหมูให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบธรรมดากันนะคะ เป็นซาลาเปาจับจีบนะคะ ขั้นตอนแรกคลึงแป้งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ขอบออกมาแล้วก็บางนิดนึงนะคะ ส่วนตรงกลางไม่ต้องบางนะคะ คลึงแป้งได้ที่แล้วนะคะ เรามาใส่ไส้กันค่ะ จะใส่ไส้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จับจีบตามแบบที่ชอบ ตามแบบที่ถนัดได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะดูมั่วๆหน่อยนะคะ ถนัดซ้ายด้วยแล้วก็ทำครั้งแรก ก็จะแปลกๆ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ปิดปากหรือว่าช่องรูให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นนำกระดาษไขมาลองค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ตามแบบที่ต้องการได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นน้องหมูตัวเล็กนะคะ จะทำทั้งน้องหมูตัวใหญ่ น้องหมูตัวเล็ก แล้วก็เป็นแบบจีบธรรมดานะคะ เดี๋ยวดูวิธีการห่อแบบจีบธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะคะ ที่นิ้วเป็นสีดำไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นสีผสมอาหารค่ะ ปิดปากให้สนิทนะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นทรงกลมนิดนึง รองด้วยกระดาษไขค่ะ เมื่อทำครบเสร็จหมดแล้วนะคะ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก่อนนำไปนึ่งนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ระหว่างตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป 2-3 ช้อนโต๊ะ เพื่อให้ซาลาเปามีสีขาวนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว นำซาลาเปาที่เราพักทิ้งไว้มานึ่งได้เลยนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 30-45 นาทีนะคะ ใช้ผ้าขาวบางคลุมฝาไว้หน่อยนะคะ เพื่อป้องกันน้ำหยดใส่ซาลาเปา ครบเวลาแล้ว ให้แง้มฝาไว้นิดนึงประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อที่จะคลายความร้อน จะทำให้ซาลาเปาของเราไม่ยุบตัวค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เปิดฝาด้วยความไวเพื่อป้องกันน้ำหยดใส่ซาลาเปานะคะ เราก็จะนึ่งวนไปจนครบทุกชิ้นนะคะ ส่วนหมูตัวใหญ่เราจะใช้เวลานึ่งนานหน่อยนะคะ ใช้เวลาในการเช็คดูว่าสุกหรือยัง นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ